สวัสดีทุกท่านในวันทำงานนะครับ วันอังคารทำงานคือเก่านะครับผม ตื่นมาก็เฮ็ดงาน เวลาทางนี้ก็เร็วกว่าเมืองไทยอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ อยู่นี่ 6 โมง บ้านเฮาตี 5 นะครับผม นะครับ ขยะบ้านเขานี่บ่ให้เผาเด้อครับ การเกษตรบ้านเขานี่บ่ให้เผาขยะ บ่ให้เผาหญ้านะครับผม ก็คือว่าเขาใส่ถุงดำนะครับ ที่มีเจ้าหน้าที่ของเขาประจำการของเขาเอง ใส่ถุงดำแล้วใส่เอาไปวางไว้ มีรถหกล้อมารับนะครับผม สวัสดีและขอบคุณนะครับเด้อ สาระลาทุกท่านสุผู้สุคนนะครับ โอ้ เฮ็ดงานก็ได้เลี้ยงมงเลี้ยงหมาไปนำ คนมักหมานะผม ไปอยู่ไสมาไสก็ยังได้เลี้ยงหมาอยู่ ผมบ่ย้าน มาแต่ทีแรกผมก็บ่ย้านหมานี่ ผมมักหมาพวกนี้ เฮ้ย มานี่ ตาเหลือง เฮ้ย มานี่ เตี้ยนั่งลง นี่มันฮู้ภาษาสากลเบิดแล้วหมาซุมนี้ก็ได้ มันตั้งแต่มาอยู่ก็ได้ โห เยี่ยวใส่ทั่วทีปทั่วแดน เมือไป พากันเมือไป พากันเมือไปบาดนี้ สวัสดียามเช้าครับผม มื้อนี้วันอังคาร อยู่นี่ 6 โมง อยู่บ้านเฮาก็ประมาณตี 5 ครับผม อยู่นี่ 6 โมงเช้าเด้อ อยู่บ้านเฮาประมาณตี 5 ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เฮ็ดคลิปนำกัน หรือว่าสวัสดีสุผู้สุคนที่ติดตามนะครับ ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันเนาะ เอา มีขนม มีหมากกล้วย ข้าวเช้าบ่ได้กินครับ อยู่นี่มันเวลามันตี 5 6 โมงนะ ตื่นตี 5 ก็มีหมากกล้วยหอม แล้วก็มีขนม มื้อนี้ไปเฮ็ดงานไอ้สวนข้างหลัง สวนหลัง มื้อนี้ลงสวนหลัง รอยายหนิงอยู่ เพิ่นอุจจาระอยู่นะ เว้าแบบสุภาพ อุจจาระ หมาซุมนี้ก็วุ่นวาย เลี้ยงหมาซุมนี้แหละเนี่ย ยายหนิงอุจจาระ อุจจาระออกมาแล้ว <laughs> เออ หุ่นดีแท้ว่ะ <laughs> ยายหนิงกำลังไปเอาน้ำฟรีซแข็งเอาไปกิน สวนหนึ่ง ไอ้น้ำดื่ม น้ำดื่ม เอาใส่นี่ เอาใส่แจมันฮะ ยายหนิง เออ มาสิถือนี่ มันต้องเตรียมน้ำเตรียมใน เพราะว่าไปแล้วสวนทางหลังนี่เขาจ่ายแต่เงินไป จ่ายเบิด ค่ากับข้าว ค่านั่นค่านี่ ค่าแรงจ่ายให้เบิด มีหน้าที่ไปเฮ็ดให้ลาวสิ ลาวจักสิมาจักโมงจักยามละลาว เอา คือเก่าหมาตัวนี้ ไปนำซุมื้อหมาตัวนี้ ไป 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 หมาตัวนี้ไปนำซุมื้อ ไป สมุน หมุน ไปทำงานนะ ไป สมุนไปทำงาน สมุนไปทำงานแล้ว ไป เราสิเฮ็ดคลิปหยังละ เฮ็ดคลิปทำการทำงานนี่ละครับ พอได้เงินค่าโฆษณาเขา เมื่อวานนี่ก็เงินยอดเหรียญขึ้นหลายอยู่เมื่อวานนี่ ว่าสิหย่าละได้ ว่ากับยายหนิงว่า เฮ้ย หย่านะ เฮ้ยว่า คนมักคนแพงก็ขอบคุณคือกันนะครับ อย่าเพิ่งเว้าใส่ผมเด้อ เอ็นดูใส่ผมแน่ครับ ผมเฮ็ดคลิปขึ้นมาก็เพื่อสิเฮ็ดเอาโฆษณาเขานะครับ <coughs> บ่ได้มีจุดประสงค์สิมาอวดโอหรืออิหยังอวดสรรพคุณหยังบ่มีเด้อครับเด้อ ให้เอ็นดูให้เมตตากันนะครับ มาแม่ มาแม่ เยี่ยวใส่แต่ล้อรถเขานั่น เออ พ่อใหญ่นี่ลาวคือมีรถหลายแท้วะเนาะ รถเก๋ง รถไอ้นั่นลาวหลายคันอยู่ เฮ็ดงาน สวน ว่าในเฮ็ดงานอยู่สวนนี้ มานี่สวนนี่แหละ นี่ยังบ่ได้ปลูกหยังนำเขา ลาวบ่มีคนงานนี่ ก็คือว่าหั้นละ เพิ่นบ่เอาไผ ถามให้หลายคนแล้วเขาก็บ่เอาเด้อ มักแท้ๆ มีอยู่สี่สวนนี่ผมเฮ็ดอยู่นี่ สวนเฒ่าแก่ผู้หญิงนี่ แล้วก็สวนเจ้าของโรงงานพลาสติกอยู่นี่ ลาวเป็นเจ้าของโรงงานพลาสติกสวนนี่ แล้วก็สวนที่บักอามเฮ็ดนี่ก็บ่เอาไผ สวนหมู่นี้ก็ได้ มักแต่สองผัวเมียนี้ ได้ให้เก้าอี้ลาวใส่เมื่อวานนี้ลาวมาเฮ้ย เด้นี่ เออ ลาวมาปลูกพริกปลูกหยังลาวแล้วนี่ นี่ไปรื้อข้ามบักบวบให้ลาวอยู่ในอันเฮาอันนั้น ใส่ละมาอัน เตี้ย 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 มาเนี่ยมา เร็วๆ เอาไปเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ไปทำงาน หมาตัวนี้มันเฮ็ดงานนำตลอด วุ่นวายบ่ ฝากทุกท่านกดติดตามหน่อยเด้อครับเด้อ นะครับ ซอยดันแน่ครับ ฝากเอ็นดูแน่ครับผม เฮ็ดคลิปเพื่อเอาโฆษณาเขานะครับ มีเงินมีทองเพื่อได้กลับมาอยู่บ้านนำเขาแน่เนาะ ว่าสิหย่าละคือเว้าหั่นละ เงินยอดเหรียญมันขึ้นมาเพ่เพ่ ไปยังอะนะ มาแม่ มันตกร่องน้ำมันก็วุ่นวาย มื้อน่ะตกร่องน้ำมันขึ้นบ่ได้แล้ว หมามันจะเตียงเนาะ ร่องน้ำเพียงแอวเฮ้ ไปไป มันมาเฮ็ดงาน มึงมากวนมาไปซั่ง เดี๋ยวก็คันนะ ไปถืกน้ำยาเขาฮะ น้ำยาปุ๋ยหมักชีวภาพ มันคันเท่าใด อ้าว สวัสดีทุกท่าน แล้วก็ขอบพระคุณนะครับเด้อ สู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ซอยเบิ่งซอยกดติดตามกันนะครับ ทำงานนี่แหละครับ ทำงานสวนครับ มาเฮ็ดงานก็ได้ ก็ตามเว้าหั่นละ <coughs> ก็คืองานบ้านเฮานี่แหละ คือเฮ็ดไร่สวนบ้านเฮานี่แหละครับ พออยู่พอเฮ็ดอยู่ แต่บ้านเขาบ่ให้เผาขยะเด้อครับนี่ บ้านเขาเนี่ยบ่ให้เผาขยะ เป็นเศษขยะ เศษไอ้ที่เป็น เขาเอิ้นหยังก็ใบตองใบหญ้า หมู่นี้เขาให้ใส่ถุงดำ เขาสิถิ่ม เขาสิมีอันวิธีกำจัดของเขา เขาสิบ่ให้เฮาเผาประเทศอันนี้ มีหมาตัวเตี้ยนี่ดื้อแล้ว ตัวอื่นเริ่มเมือแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสู่ทุกคนนะครับเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินล้านเงินแสนนะครับ สวัสดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับ ทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย